สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็ เอ่อหยุดงานหนึ่งวัน เดี๋ยวเอ่อประมาณกลางเดือนหน้า เลยนิดๆยายก็มีเวลาอยู่สิบวันนะคะ ถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็ เพราะตอนนี้มันช่วงโรคระบาดเนาะ ไม่ได้ออกไปไหนยายก็จะ เอ่อเข้าไปดูแล้วตอบคอมเมนต์ทุกๆคนแล้วก็ไปหาคนที่ยังไม่ได้ไปนะคะ ก็จะว่างเหมือนตอนปีใหม่นั่นแหละค่ะนะคะ ก็คือสามารถไปดูไลฟ์สดเพื่อนๆได้นะคะนะคะ วันนี้ยายก็จะมาทำ เอ่อเมนูบำรุงสุขภาพนะคะ เมนูบำรุงสุขภาพของยายเนี่ย คือเท่าที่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 ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะคะ ว่างาดำเนี่ย มันบำรุงกระดูก เอ่อดีกับร่างกายสำหรับผู้สูงอายุหรือทั่วๆไปนะนะคะ แต่ทำสำหรับผู้สูงอายุดีมากนะคะ วันนี้ยายก็จะมาทำเอ่อ ส่วนประกอบของยายก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี่ซื้อมาจากประเทศไทยนะคะ น้ำผึ้งเดือนห้านะคะ น้ำผึ้งแท้นะคะ เออยายก็จะมา ผสมกันนะคะ แต่ตอนนี้ยายจะต้อง เอ่อทำงาให้สุกก่อน ก็คือ ยายจะบด นะคะ จะจะใช้วิธีตำเอาแล้วบดบดแล้วก็จะเอาไปคั่วนะคะ ให้สุกเหมือนกับว่าจะแล้วก็พอสุกแล้วเนี่ยจะเอาน้ำผึ้งลงไป กวน แต่ว่าน้ำผึ้งเนี่ยอย่าโดนความร้อนจัดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนความร้อนจัดเขาจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ น้ำผึ้งนี่ก็คือถ้าเป็นถ้าถ้าชงกับน้ำชาก็คือน้ำชาเดือดแล้วแล้วก็เอามาหยอดใส่นะคะ จะเป็นน้ำชามะนาวแต่ถ้าเราไป ใส่กำลังน้ำร้อนเดือดๆเนี่ย ประสิทธิภาพหรือประโยชน์ของน้ำผึ้งมันจะลดลงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะ เอ่อทำเป็นตอนๆนะคะ ถ้าถามถึงเหตุผลว่าทำไมยายต้องบดงาก่อนนะคะ คือ บางคนอาจจะทราบแล้วหรือบางคนอาจยังยังไม่ทราบนะคะ คืองาเนี่ย เขามีประโยชน์ก็จริง แต่เราต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะนะคะ แต่สำหรับยายเนี่ย ฟันมันก็เริ่มห่างแล้วนะคะ เอ่อจะเป็นประโยชน์ที่ง่ายที่สุดสำหรับยายก็คือมามาทำให้เขา แตกก่อนนะคะ นี่คือเหตุผลของยายนะคะ ยายก็จะเอาค่อยๆเอาเข้ามาบดนะคะ พอบดแล้วเดี๋ยวยายก็จะไปทำให้งาสุก แล้วยายก็จะเอาน้ำผึ้งใส่ลงไปทีหลัง เดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะคะ ยายก็จะใช้ตำๆอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆค่อยๆตำไปนะคะ ตอนที่ตำนี่คืองายังไม่สุกนะคะ งายังไม่สุกเนี่ยเราจะได้น้ำมันเยอะนะคะ น้ำมันเยอะมากเลย นะคะ ค่อยๆบดไปนะคะ ถ้ายิ่งมีโคกหินใหญ่ๆยิ่งดีค่ะ อันนี้งานี่ทำ ยาหมักผมดีนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมะกรูดนะคะ มะกรูดแล้วก็ ขิง ขิงย่างเล็กน้อย ก็คือย่างให้เขามีน้ำมันออกนะคะ แล้วก็น้ำมันมะพร้าว หมักผมผมจะดำเงางามเลยค่ะ ยายก็ทำคลิปที่แล้วที่หายไปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกเพราะคลิปมันหาย ไปลบคลิปซะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ยายก็ ยายก็บดใช้ครกบดแล้วนะคะ นี่บดแค่ครึ่งเดียว มันก็จะได้แบบนี้ค่ะ คืองาเนี่ยจะแตกนะคะ เราก็จะเนี่ย งาเขาจะมีน้ำมัน เดี๋ยวยายจะไปทำให้มันเอ่อ หอมนะคะ ก็คือเอาไปคั่วสักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้น้ำมันงาเขาออกมาอีกนะคะ อันนี้ยายทำแค่ครึ่งเดียวไม่ได้ทำหมดแล้วนะคะ เนี่ยคืองาเขาก็จะแตก แตกแบบนี้นะคะ ดูสิ เม็ดงาก็จะแตกนะคะ เนี่ย ดูสิ เห็นปะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะมาดูวิธีทำต่อไปนะคะ ทีนี้ยายก็จะมาตั้งไฟอ่อนนะคะ มาคั่วนะคะ เอาไฟอ่อนๆนะคะ คั่วให้เขาหอมให้น้ำมันเขาออกมาสักหน่อยนะคะ แล้วยายก็จะมาคั่วนะคะ คั่วให้ให้เขาหอมให้น้ำมันออกมาสักหน่อยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องให้ไหม้นะคะ เอาแค่เนี่ย เนี่ยเขาเริ่มเป็นสีน้ำมันแล้ว เนี่ยนะคะ เอาให้เขาหอมนะคะ ให้ให้น้ำมันอ่ะพูดง่ายๆว่าให้น้ำมันงาออกมาหน่อยนะคะ การกินงาน่ะ ถ้าเกิดเราไม่สามารถเคี้ยวให้ละเอียดได้อะ เราก็ต้องใช้วิธีบดก่อนนะคะ บดแล้วมาทำ ไม่ว่าจะปรุงอะไรทางนั้นอะ เริ่มหอมแล้ว แล้วก็ เพราะว่างาต้องเคี้ยวขอให้ละเอียด เขาจะได้คุณประโยชน์ คือให้งาให้ให้ให้งาออกมานะคะ ให้ เอ่อข้างในงาน้ำมันงาออกมานะคะ นะคะ ตอนนี้ยายปิดไฟแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อหม้อยังร้อนอยู่ยายก็เลยคนๆไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูอีกนะคะ พอเราได้งาหอมๆแล้วนะคะ เราก็มาคนให้เขาอุ่นๆหน่อยนะคะคือไม่ให้ร้อนจัดเพราะงาเนี่ยเขาเป็นน้ำมันอยู่นะคะ นะคะ เราก็จะคนให้เขาเรียกง่ายๆถ้าถ้าถ้าวางไว้เขาก็จะเย็นเกินนะคะเผื่อเราลืมเราอะไรเงี้ยเราก็มาคนก่อนคนเพื่อให้ไอร้อนเขาออกไปบ้างนะคะ น้ำผึ้งถ้าโดนความร้อนจัดเขาจะหมดประสิทธิภาพนะคะประสิทธิภาพจะไม่ค่อยได้ดีนะคะ พยายามอย่าพยายามอย่าให้เจอความร้อนมากนะคะน้ำผึ้ง เราสามารถเช็คได้ค่ะเช็คเลยนะคะ นี้ยายก็จะเอาน้ำผึ้งใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่สองอย่างนี้แหละค่ะ นะคะ น้ำผึ้งก็ให้ประโยชน์แล้วก็งางาดำก็ให้ประโยชน์นะคะ ส่วนผสมของยายไม่มีหรอกค่ะนะคะ ส่วนผสมของยายคือทำตามใจชอบค่ะชอบ กินยังไงก็ทำอย่างนั้นแต่ว่าแต่ว่า สูตรของงาดำเนี่ยคืองาดำเนี่ยเขาจะบำรุงกระดูกบำรุงสุขภาพบำรุงร่างกายชะลอความแก่นะคะแล้วก็ทำให้สมองดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วยายเนี่ยที่ยาย เอ่อพิการด้วยอะไรด้วยแล้วสุขภาพยายยังดีทุกวันนี้เพราะยายหาสรรหาของแบบนี้กินนั่นแหละค่ะ นะคะเราก็กวนเรื่อยๆนะคะแล้วเนี่ยให้ได้อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปใส่โหลนะคะเอาโหลมาใส่นะคะ ยายก็จะตักใส่เก็บไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ ได้อุณหภูมิปกติข้างนอกเลยค่ะนะคะเก็บไว้ เนี่ยตอนนี้เขาก็ยังอุ่นอยู่นิดๆนะคะคืออย่าร้อนนะอย่าห้ามร้อนจัดคือใส่น้ำผึ้งเนี่ยผสมน้ำผึ้งเนี่ยอุ่นๆได้ได้เราก็ ตั้งไว้ก็เย็นก่อนพอเย็นปุ๊บเราก็จะปิดนะคะปิด แล้วอัตราส่วนในการรับประทานต่อวันนะคะ รับประทานชาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยห้ามเกินหนึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าถ้าหนึ่งช้อนชาน่ะมันจะพอดีกับกับ เออคุณประโยชน์นะคะคุณประโยชน์ทุกอย่างแต่ว่าถ้าเกินหนึ่งช้อนชามันจะมากเกินไปนะคะเหมือนกับว่าเราเราทานอะไรมากเกินไปมันก็จะทำให้สุขภาพเรามาก ก็คือ ทุกอย่างมีประโยชน์แล้วก็มีมีโทษเช่นกันอย่างที่ยายบอกนะคะพอทานงาหรืออะไรแล้วก็แล้วแต่เราก็ทานน้ำให้เยอะนะคะ นะคะเพราะว่าพวกนี้ก็เหมือนกับพวกแคลเซียมนั่นแหละค่ะนะคะ เนี่ยเราจะทานประมาณแค่นี้คล้ายๆหนึ่งช้อนชาถ้าถ้าถ้ามันเหลวๆอ่ะนะคะถ้ามันเหลวๆอ่ะ ถ้าเนื้อเนื้อเนื้องาเนี่ยเหลวอ่ะเขาก็หนึ่งช้อนชาพอดีแต่นี่เขาเขาเหนียวนะคะเขาเหนียวด้วยน้ำผึ้งเราก็ทานประมาณมันแค่เนี้ยก็คือวันละแค่เนี้ย ทุกๆวันค่ะ ผิวพรรณจะสวยนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะอันนี้ยายก็ทำได้แบบง่ายๆอะค่ะยายทำเออคือ ไม่มีใครไม่ไม่ไม่ได้มีเครื่องมือที่ว่าจะตัดต่ออะไรที่ว่าถ่ายตรงนู้นปุ๊บตรงนี้หน่อยก็คือทำคนเดียว ยายก็อยากจะให้ความรู้กับพวกเพื่อนๆนะคะยายก็เลยมาทำให้ดูนะคะอันนี้คุณประโยชน์จริงๆยายลดปั้มกระดูกยายหายไปยายต้องใช้กระดูกตามสะโพกมามาต่อมาเติมมาทุบมาทุบให้ละเอียดแล้วก็มากินไข่ไข่ขาวก็ดีนะคะไข่ขาวต้มนะคะนะคะ เอ่อไข่แดงก็ทานได้แต่อย่าให้เกินวันละหนึ่งลูกนะคะแต่ถ้าไข่ขาวคุณทานไปเหอะวันละห้าลูกก็ดีนะนะคะนั่นก็บำรุงกระดูกเช่นกันนะคะ อันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ยายก็จะทานทุกๆวันนะคะนี่เดี๋ยวยายก่อนไปทำงานตอนเช้ายายก็จะทานทุกวันนะคะเหมือนเราทานยา แต่ว่า ยา ไม่ใช่ยาที่ว่าทำทำให้เกิดโทษยาที่ได้ประโยชน์นะคะ ได้จากธรรมชาติแท้ๆเลยไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยนะคะรู้จักทำกินรู้จักหากินรู้จักสรรหามามาทำกินแล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงค่ะขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะผ่านช่วงเวลานี้เอ่อ เอ่อช่วงโควิด ทุกๆอย่างผ่านไปให้ได้นะคะทุกๆอย่างไม่ว่าเศรษฐกิจความทุกข์ยากความเศร้าความยากจนนะคะทำอะไรก็แล้วแต่ณวันนี้ เรา จากที่เราเคยเคยซื้อกระเป๋าลูกละสองพันเราเราก็หันมาซื้อลูกละสองร้อยก็พอแล้วนะคะนะคะยายยายนะ อ่าเดี๋ยว ยายจะไม่ไม่ได้โม้นะคะนี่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 เออไหนก็อันนี้ กระเป๋าหิ้วไปทำงานยายมาดูกันค่ะอ่าดูสิคะนี่ ตัวมันยังดีอยู่เลยค่ะ ไม่ไม่ได้มียี่ห้อนะคะเพราะว่าทำไมถึงไม่มียี่ห้อ เพราะว่า ยายไปทำงานเนี่ย ยายออกออกลงรถปุ๊บลงรถเขาไปส่งนะคะหรือว่าถ้ายายเอารถรถจักรยานยายไปเองคันเล็กๆนะคะไปเองยายก็เข้าห้องใต้ดินนะคะเข้าห้องใต้ดินแล้วยายก็ผ่านลิฟต์ผ่านลิฟต์ขึ้นไปขึ้นไปชั้นสองชั้นสองของที่นี่เขาก็เรียกว่า Untergeschoss นะคะพอเสร็จแล้วยายก็จะไปห้องแต่งตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จกระเป๋ายายก็อยู่ในนั้นแหละค่ะในในในล็อกเกอร์ที่เรามีนะคะคือเราไม่ได้ออกมาใช้เออ เงินยายก็ไม่ได้ติดตัวยายจะใส่เสื้อแต่เสื้อทำงานของยายนะคะนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไป ทำงานกับคนไข้เลยนะคะนะคะ อันนี้อันนี้คือยายก็เลยไม่ต้องใช้ที่สวยหรูเกิดมันไปเกี่ยวอะไรขาดแล้วก็ ก็ไม่ต้องเสียดายใช่ไหมคะ นอกจากว่าเออเราไปเดินห้าง หรือไปสังคม หรือไปอะไรก็ได้ ยายมีกระเป๋าค่ะ แต่ยายไม่ไม่ได้ใช้ของมียี่ห้อนะคะ แต่กระเป๋ายายน่ารักทุกลูกเลยค่ะ มีลูกปัดมีอะไรสีดำสีขาวสวยไปหมดค่ะนะคะ แต่ก็ถึงไม่มียี่ห้อก็มีราคานะ แต่ไม่มียี่ห้อ ราคาก็ไม่แพงมากหรอกค่ะ แต่สำหรับยายก็ พันขึ้นไปนี่ก็เรียกว่าแพงแล้วนะคะนะคะ อันนี้ค่ะ นี่คือ ถามว่าแล้วพูดไปว่ายายอยู่จนไหม ยายอยู่ไม่บอกค่ะ <laughs> ยายอยู่ไม่บอกว่าจนหรือรวย แต่ทุกวันนี้ยายอยู่ ต้องทำงานเพราะว่ายายอยู่มีลูกนะคะนะคะ อ่ากลับมากินให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่แค่นี้นะคะ อือหือเราก็จะเคี้ยวซะหน่อยนะคะ เหมือนเราทานขนม แต่ขนมของเราเนี่ย เป็นงา เป็นน้ำผึ้ง เป็นของหวานได้วันละหนึ่งช้อน พร้อมสุขภาพดีๆค่ะ โชคดีและมีความสุขนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกๆคนค่ะ